ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองทดสอบดูนะครับว่ากล่อง Curtis 1243 นะครับ แต่รหัสท้ายเนี่ยไม่เหมือนกันนี่นะครับ จะมีผลยังไงนะครับ จะใช้กันได้ไหม อันนี้2 Curtis 1243 4320 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ 4322 นะครับ แล้วก็ตัว CPU นะครับ ตัวนี้ 36012031 นี่ก็ 362 36012014 นะครับ A นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับทำการ ใส่เข้าไปแล้วก็ จะดูว่ามีผลหรือว่า มีอาการที่ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับ ของ Curtis โอเค ครับตัวนี้ 4320 นะครับ Curtis 4320 นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาใส่ตัว โค้ดนะครับ 4322 นะครับ ตัวนี้ 4322 นะครับ เราจะมาดูว่ามันจะทำงานไหมนะ ตอนแรกก็พริบปกติอยู่นะครับ ไม่มี error code นะพริบปกติ เราลองโยก เงียบครับ เงียบเลย แต่บอร์ดก็กระพริบปกตินะครับ แต่ไม่ทำนะครับ รถไม่ทำโอเคนะครับ ทดสอบให้ดูเลยนะครับว่า โค้ด ต่างกัน กล่องเหมือนกันแต่ถ้าโค้ดโมเดลเนี่ยด้านหลังเนี่ยไม่เหมือนกันก็ไม่ทำนะครับ เงียบเลย contact ตีนะครับ แต่ไม่วิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อกล่องมาใส่ก็ต้องดูโค้ดด้านหลังนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ MSC นะครับ เห็นไหมครับ ปกติ โค้ดโชว์ปกติแต่ไม่วิ่ง